สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวจะออกสีเขียวๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะคะ แบบนี้เลย นี่เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่3รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ รายการที่5นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เนื้อมวลสารขึ้นให้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ นี่เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีนะคะ เขียนคำว่านอกด้วยนะคะ พี่มีรูปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวโลหะนะคะ องค์นี้รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีหลังยันนะคะ รายการที่9นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2513 ที่ระลึกรับราชการนะคะ รายการที่ 10นะคะ เป็นพระเหมือนพระเนื้อชินเก่านะคะพี่องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็น รูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินถักลวดนะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพระครูสังฆรักษ์อวยพรนะคะปี2549นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่14นะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลาด้านหลังมีมวลสารนะคะ รายการที่15นะคะเป็นหลวงพ่อเกษมปี2518นะคะ รายการที่16นะคะเป็นพระนางพญานะคะ รายการที่17เป็นหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะด้านหลังเป็นพระราหูนะคะเนื้อผิวทองแดงสวยๆเลย รายการที่18นะคะเป็นหลวงพ่อเพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้ว รายการที่19นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะปี12รายการที่20นะคะเป็นหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียปี2519นะคะวัดบ้านด่าน รายการที่21นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่22นะคะองค์นี้เป็นพระเหมือนเนื้อชินนะคะเนื้อเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เหรียญทรงห้าเหลี่ยมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกล้วยนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังหมูนะคะ 9 ตัวแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ปี 2519 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้ใต้ร่มเย็นนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ เหรียญยันเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ น่าจะหลวงพ่อเขียนนะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัววัดใหญ่นะคะ รายการที่ 34 นะคะ 34 เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ ปี 2562 นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ ด้านหลังเขียนเมตตามหานิยม ปี 2563 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งหลวงปู่ศิลานะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 57 นะคะ เป็นเหรียญย้อนยุคนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะนี่ รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2512 นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 2523 นะคะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะ มีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปี 2521 องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นพลิกชีวิตนะคะ หลวงปู่อิ่มนะคะ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะคะ นครศรีธรรมราช ปี 2568 นะคะ ด้านหลังพระปิดตาเลขโค้ดองค์นี้ 98 นะคะ นี่รุ่นพลิกชีวิตลงยาลายธงชาติสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นลงยาไร่สีนะคะเลี่ยมกรอบเก็บผิวมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ